เอ่อขอ เจริญพรญาติโยมนะ แล้วก็บอก คราวนี้ก็ เรียนพระภิกษุ แล้วก็เจริญพรลูกเณรด้วย เอ่อหลวงป๋า ตั้งใจว่า พอดี มีพระ ที่เราเคยทำไว้ ตั้งแต่ยังไม่ได้มีสถานะเป็นวัด เพื่อจัดหาทุน สร้างวัดเนี่ย แต่ว่า ในตอนนั้นก็ให้คนทำบุญไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ มีส่วนเหลือก็ บรรจุไว้ในอุโบสถ ข้างล่างอุโบสถ ซึ่งผงส่วนใหญ่ ก็ผงที่เป็นต้นตอ ที่ใช้ผสม แล้วก็สร้างพระ รุ่นหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยสองสามสี่ แล้วก็ต่อด้วยรุ่นต่อๆมา ของวัดปากน้ำนั่นแหละ แต่หลวงป๋า ด้วยเมตตาของพระเดชพระคุณ พระราชพรหมเถรครูอาจารย์ซึ่งท่านเป็นแม่กองสร้างนะ ท่านเป็นแม่กองสร้างรุ่นหนึ่งสองสาม แล้วหลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมณีสดจันทสโรเนี่ย ท่านอธิษฐานจิตแล้วก็นำ ทั้งพระทั้งโยมแม่ชี ที่ถึงธรรมกายเนี่ยอธิษฐานจิตไปด้วย เพราะฉะนั้นรุ่นหนึ่งสองสามสี่ที่ชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย ผงก็อย่างเดียวกันน่ะ ที่ทำ ที่ทำเนี่ย ของเก่า เก็บไว้ และผงยังมีอยู่ ทำมาต่อจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นพระผงวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม แม้แต่แจกฟรี อย่าได้ดูหมิ่น ครูทำอย่างไรลูกศิษย์ก็ทำตามพ่อ ก็ต้อง ก็ลูกพ่อออกมามันก็ต้อง เลือดพ่อแหละ พูดอย่างนี้พงพอเข้าใจเนาะ แล้วหลวงป๋าก็ยังขวนขวาย โลกียวิชา เกี่ยวกับการเชิญเหล็กไหลบอกซะตรงๆเลยไม่ต้องอ้อม ต่อไปนี้ แต่จะพูดไม่บ่อย ก็ได้ทำโดยเชิญมาเกิดในบาตร ต้องการให้เป็นรูปเหรียญ เป็นดวงกลม เป็น รูปเหมือนหลวงปู่สด เป็นพระพุทธรูปเป็นเหรียญเป็นองค์พระลอยองค์ ก็ทำ มาตลอด นี่ส่วนที่เป็นโลหะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ โลหะก็มีทั้งโลหะทองโลหะเงินนี่ดูลักษณะนี่โลหะเงินโลหะทอง จะมีเท่าไหร่ไม่ทราบ และพระผงนี่ ก็เรียกว่ารุ่นที่หาไม่ง่าย เคยมีพุทธานุภาพแสดงมาเยอะแล้ว ใครอ่านประวัติเก่าๆก็จะเห็น แค่ เหรียญกลมๆเนื้อผง บอกให้ก็ได้ตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่ง แรกๆเลยโยม แรกๆ บุตรชายคุณปิยบุตรชนวิจารณ์ แต่ก่อนตัวเปียกๆมีพระผงนี่แหละอมซะจนสึกหรอแล้ว เด็กมันชอบอม คนสุดท้องอ่ะ ชื่ออะไรหลวงพี่จำได้ไหม ลืมไปแล้วดูสิหัวคนแก่ เดี๋ยวนี้นะเรียนสำเร็จปริญญาตรีปริญญาโทจากประเทศอังกฤษแล้วกำลังทำปริญญาเอก แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยและจากมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยที่มหาวิทยาลัยอื่นๆด้วย เป็นต้น นี่ตอนนั้นเป็นเด็กเปียกๆ พ่อเขาพาไปประเทศอังกฤษก็มีบ้านพักอยู่ที่ประเทศอังกฤษที่ลอนดอน มีพระองค์นี้องค์เดียว เรียกกันว่าจันลอย ผงจันลอย ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นวัดหลวงพ่อสดอะ ยังเป็นสถาบันพุทธภาวนาวิชาธรรมกายอยู่ ก็เหล่านี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ก็เป็นคนเก่าแก่ คุณปิยบุตรและครอบครัว และก็โน่นแหละอาจารย์ศาสตราจารย์บัญญัติสุชีวะเป็นประธานมูลนิธิ นั่นประธานศาลฎีกาเป็นจนกระทั่งท่านสิ้นชีวิต และก็ต่อมาก็เป็นอาจารย์อรุณงามดีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นเพื่อนนักเรียนปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ด้วยกันกับหลวงป๋านี่แหละ แต่นี้พอสิ้นชีวิตของ ท่านประธานศาลฎีกาท่านเป็นประธานมูลนิธิให้ ท่านก็อาจารย์อรุณงามดีก็รับหน้าที่มาต่อ ก็ช่วยกันนะ สร้างวัดนี่มาด้วยกันนะทั้งหมดนะคนเก่าแก่นู่นเก่าแก่ที่สุดตอนนี้นั่งอยู่ โยมพี่ ประเสริฐพุ่มตาลพง เป็นลูกนะรุ่นลูกนะ รุ่นแม่นั่นแหละ รุ่นตั้งแต่ซ้ายเม็ดหนึ่งแต่รุ่นลูกก็มาแล้ว แก่ๆนั่งตรงนี้ ไม่เคยขาดละทุกอาทิตย์อะ แล้วก็โยมพี่วีรวรรณโรจนวานิช นี่ไม่เคยขาด ไม่จำเป็นไม่ขาดมันก็มีเหมือนกันแหละที่ขาดอาจจะมี นอกนั้นมาหมดทุกวันอาทิตย์อะ แล้วก็มาทั้งครอบครัวด้วย ในรุ่นเก่า มาช่วยกันสร้าง แล้วก็พวกเราก็หาทุนกันอย่างลำบาก เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะ นี่ได้เงินมาก็สร้าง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 มาจะเป็นวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม นี่พระนี้รุ่นก่อนที่เป็นวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามโปรดทราบไปด้วย ก็เลยคิดว่าไอ้ที่เหลือนี่ก็ไปเก็บไว้ว่าเอาไว้นานๆเอาไว้มาซ่อมอุโบสถซ่อมวัดหรือซ่อมอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันก็ ประมาณร่วมสามสิบกว่าปี นับมาถึงบัดนี้ เพราะว่า เป็นมูลนิธิเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีนี้เท่าไหร่ล่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ลบ ห้าสิบเก้า เป็นสามสิบกว่าปีเลย
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าปี แปลว่าสามสิบห้าปีโดยประมาณ หรือสามสิบปีอัพ เก่าเก่าแล้วก็อยู่ใต้โบสถ์บวชพระก็ได้อานิสงส์ไปเรื่อย เจริญภาวนาท่านก็ได้อานิสงส์ไปเรื่อย แล้วตอนนี้เอามา ฟื้นใหม่อีกทีนึง เอามาฟื้นใหม่ให้พระท่านทำ นี่รุ่นนั้นนะรุ่นเก่า และรุ่นใหม่นี่ แม่ที่นี่ยิ่งใหม่ยิ่ง จี๊ดจ๊าดเลยนะ พูดถึงอานุภาพนี่จี๊ดจ๊าดบอกซะก่อน บอกซะก่อนจี๊ดจ๊าดแล้วองค์ไม่โตโอ้โหน่ารักมากเลย ตัวเองทำยังรักเลยเนี่ย จำได้ไหมว่าเรามี รุ่น สัมมาระหังรุ่นฉอกษัตริย์ สำเร็จด้วย เหล็กไหลแต่นี่เหล็กไหลสดล่ะทีนี้ ถ้าพูดภาษาปากีสสักหน่อยก็ได้ raw material วัตถุดิบ เป็นเหล็กไหลล้วน เหล็กไหลอะไรหกอย่างในฉอกษัตริย์เนี่ย หนึ่งเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลรัตอะไร
ช่อทิพย์เงินยวง
เออช่อทิพย์เงินยวงแล้วก็
สุริยันราชา
สุริยันราชาปิดก้นอ้าว
วัชรธาตุ
วัชรธาตุ
เหล็กไหลโกดปี
โกดปี
เหล็กไหลท้องปลาไหล
เออบางทีเรียกทองปลาไหลบางทีเรียกทองปลาไหล
และก็เหล็กไหลเปียก
เหล็กไหลเปียกแล้วอุดไว้ข้างใน เป็นหกอีกเหมือนกันนี่ ก็เอาไอ้ที่มันเหลือทั้งหมดมาทำต่ออีก อธิษฐานจิตแล้วเล่าเอามาทำอีกแต่ว่าเผอิญ ส่วนที่เหลือทำได้อย่างละพันองค์ นี่อันนี้ อย่างละพันองค์นี่ เป็นเนื้อ โอ้มีเนื้อสองอย่าง อันนี้อันนี้แปลว่ารุ่นใหม่ใหม่เอี่ยม คือ สำเร็จด้วย ทอง เทวดา ทองเทวดาหรือว่า เหล็กไหล ทองปลาไหลยังไม่แน่นะ <laughs> ไม่ได้ แตกต่างกันนะ พลังสูงมาก สีทอง โอ้นี่เขาทำกริ่งแบบโอ้ ทองปลาไหลนี่ เดี๋ยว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  แหมมันซีลซะแน่นเลยเอา จักรพรรดิสวยจริงๆเออไม่มีใครชมชมตัวเองดีกว่า สวยจริงๆหล่อเหลา แต่งตัวสวย เรา ไม่หล่ออาศัยพระหล่อไว้ก็แล้วกันเนาะ โอ้ ชอกษัตริย์อันนี้ก็เป็น จักรพรรดินะ นี่เพิ่งดูเนี่ย เคยเห็นพระจักรพรรดิไหม จักรพรรดิเป็นภาคผู้เลี้ยงเป็นพระพุทธเจ้าภาคผู้เลี้ยง ภาคผู้เลี้ยงคือเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ นะ โอ้โหอันนี้เหมาะกับการเวลา ญาติโยมกำลังลำบาก ก็เลยตั้งใจ ตั้งใจนะ จะอธิษฐานเต็มที่แหละ หนึ่งมหาเมตตา สองมหาโภคยทรัพย์ สามมหาระงับภัย สามอย่างอยู่ในองค์เดียวกัน แล้วให้ทุกคนที่ได้ไปเนี่ย ผู้ร้ายกลายเป็นผู้ดี ก็อยากให้ผู้พวกผู้ก่อการร้ายได้ยินเนาะ เอาไปจะได้เป็นผู้ก่อการดี ผู้คิดร้าย คนอื่นคิดร้ายประเทศชาติจะได้คิดดีๆ แต่ว่า ไอ้คนไม่ดีเนี่ยสันดานมันไม่ดีแก้ไม่หายแก้ยากแต่ถ้าแก้ได้ก็เรียกว่าเป็นบุญของเขาไม่ใช่เป็นบุญของเรานะ เอาของเราดีกว่า หลวงป๋านี่มีน้อยนี่ นี่สงสัยจะเป็น ทองปลาไหลเนี่ย
ครับ
เพราะว่า เอาเดี๋ยวต้องถามเขาก่อน เอาให้แน่ก่อน คนทำก็เป็นธรรมกายนะ เพราะว่า ทองเทพประทานเนี่ยมันหมดไปแล้วอะ เรารู้สึกอย่างนั้นอ่ะ อันนี้มันสวยเหลือเกินเนี่ยทองปลาไหลน่ะ ได้ถามว่าหลวงป๋ามีทองปลาไหล มีก็แล้วกันนะ อืม มีก็แล้วกัน อ้าวแล้วเหล็กไหล อีก หกอย่างอยู่ในองค์เดียวกันเนี่ยฉอกษัตริย์เนี่ย นี่ นี่ก็สุดยอดนะ เหมือนกันกับฉอกษัตริย์องค์ใหญ่ แต่นี่องค์เล็กๆ ขนาดกลาง โอ้โหน่ารักมาก น่ารักมากอันนี้ นี่ มีอย่างละพัน เดี๋ยวต้องไปปรึกษากันว่าพยายามให้ สงสารญาติโยมนะ นี่มีความรู้สึก ว่าไอ้คราวที่แล้วเนี่ยมันมีน้อยองค์ใหญ่เนื้อมาก ต้องมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ก็อยากให้โยมได้ทำบุญ สร้างมหาเจดีย์ตอนนี้จะให้ยางโยม ทำบุญน่ะ บำรุงวัด บำรุงวัดบทรวมเลย บทรวมเลยหมายความว่า วัดเราให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ค่าภัตตาหาร ทั้งพระทั้งเณรทั้งโยมเลย ค่าที่พักอาศัย เพราะสร้างเยอะเหมือนกัน เครื่องใช้ไม้สอยโยมช่วยช่วยด้วยนะอันนี้ก็ไม่ได้พูด ช่วยดูแลไอ้เครื่องใช้ไม้สอย เสื่อสาดที่นอนหมอนมุ้ง ช่วยดู ให้มันสะอาด เพราะว่าซื้อมาด้วยราคาที่ เท่าไหร่ก็แล้วแต่ โยมน่ะเป็นคนซื้อนะ โยมเป็นเจ้าภาพ แต่โยมหลายท่านไม่ได้รู้ มีโยมที่มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพ นี่คราวที่แล้ว คุณโยม อ้อยทิพย์วิมลโนดและคณะ ที่ปีที่แล้วเนี่ย นั่นแหละที่ ได้พากันใช้ แล้วมานี่มันก็ เสียหายไปเยอะ ต้องดูแลรักษาเพราะมันใช้หลายรุ่นต่อหลายรุ่น นี่ได้ยินว่าซื้อใหม่อีกไม่รู้ใครเป็นใครช่วยเป็นเจ้าภาพเนี่ย ก็ต้องอนุโมทนาด้วยกันทั้งหมดแหละนะ ทีนี้เราจะเอาอันนี้ มาช่วยบำรุงวัด เพื่อการให้การศึกษาอบรมเผยแผ่หมดเลย ทั้งอยู่ที่อาศัย ค่าที่พักอาศัยค่าน้ำปะดื่มน้ำปานะเครื่องใช้ไม้สอย อาหาร ทุกอย่าง รวมทั้งค่ารถค่าราไปมาก็ไม่ได้คิดเนี่ยเว้นแต่ใครก็อยากทำบุญก็ทำ ทีนี้ ก็เอาละก็ช่วยกันตามมีตามเกิด แต่จะพยายามจะต้องไปปรึกษากัน หลวงป๋าพยายามจะบอกว่าครั้งนี้ ให้โยมทำบุญ ให้เบาที่สุดเท่าที่จะสามารถ พอช่วยให้ โยมได้ทำบุญ ปัจจัยสี่ครบเครื่อง รวมทั้งให้ทำเป็นทานด้วยซ่อมสร้าง ปฏิสังขรณ์วัดวารามถนนหนทางรวมหมด หมดตารางนิ้วทุกตารางนิ้วของวัดหลวงพ่อสดเนี่ยเป็นวิหารทานนะ แม้แต่ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ ก็เป็นที่พัก ปฏิบัติธรรม ได้ นี่เดี๋ยวต้นไม้ที่หลวงตาปลูกโอ้โห ไปชี้เองปลูกเองดูแลเองจนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีโอกาสไป โอกาสมันมีแต่ตัวมันไปไม่ค่อยจะได้ มีทั้งกิจบางทีก็หมดน้ำยาเอาดื้อๆอย่างนี้แหละตอนนี้ ไม่มีท่าเลยตอนนี้ หมดน้ำยา บางทีหายไปเฉยๆนั่นแหละพักละโยมไหม แต่งานมันก็เยอะนะงานมันก็เยอะแต่ก็ไม่เป็นไร พอทนได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ หลวงป๋าหรือหลวงตาก็ จะอธิษฐานจิตไปจนตลอดเดือนน่ะ ตลอดเดือนนี้เอาพระวิปัสสนาของเรานี่นะ โยมด้วยเอาช่วยกันเถอะ ว่ากันไปแต่ว่าเนื้อแท้ก็เอาพระวิปัสสนาจารย์ ท่านรู้วิชาท่านก็ทำไป พวกเราก็รู้น้อยๆก็อธิษฐานกันน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไร นะ แต่ว่าพระท่านรู้วิชา แล้ว หลวงป๋าจะอาราธนาพระ ที่มีชื่อเสียง ที่ค่อนข้างเอาละเชื่อถือได้ในเรื่อง มหาอุด คงกระพันแคล้วคลาด เรียกว่า หลวงป๋ายอมรับ เดี๋ยวจะมานั่งกันแต่บางทีก็ให้ท่านนั่งคนเดียวหลวงป๋าก็ทำหลวงป๋าไปแล้วไปเรื่อยๆทุกวัน ตลอดเดือนนี้ ทีนี้ พอพ้นจากโยมเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นวิปัสสนาจารย์ จะถือโอกาสสอนพระวิปัสสนาจารย์ทักทีว่าในสายธรรมกายเนี่ยเราเจริญภาวนา เพื่ออธิษฐานจิตยังไง ถ้าพระวิปัสสนาจารย์ไหนอยากได้วิชาก็มา ก็แล้วแต่ละอธิษฐานไว้ ใครอยากได้ก็มาถ้าไม่อยากได้ก็แล้วไปก็ไม่ว่ากัน ก็ตัวใครตัวมันแหละใช่ไหม เพราะว่า พระรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามที่ พระราชพรหมเถรท่านเป็นแม่กองสร้างแล้วหลวงพ่อเป็นอธิษฐานร่วมกับแม่ชีกับพระในวัด และรุ่นสี่ที่หลวงพ่อพระราชพรหมเถร ทำเองอธิษฐานจิตเอง อันนี้แปลว่า สำเร็จโดย มือของ หลวงพ่อพระราชพรหมเถร นะ ของเรานี่ผู้ทำก็ธรรมกายนะ ตั้งแต่ตัวเปียกๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ดูมันแต่งตัวยังกับโอ้โห ดูแล้วบางคนบอก หน้าตามันพรุงพรังอะนะ แต่ว่ามันก็พอดูได้ ตามภาษาศิลปิน แต่งตัวพวกศิลปินเขาแต่งอย่างนั้นนะ แต่นั่นธรรมกายนะทำตลอดเนี่ย ไม่ว่าจะบดไม่ว่าจะผสมอะไรอะไร แล้วก็เป็นลูกศิษย์ทั้งหลวงพ่อพระราชพรหมเถรและเป็นลูกศิษย์ป๋าด้วย ตั้งแต่ตัวเปียกๆเนี่ยทำให้ แล้วนี่ก็มาบอกโยม แต่ว่า จะพยายามให้อยู่ในสภาวะที่โยมไม่ลำบากนี่รุ่นมาเนี่ยเป็นรุ่นที่ ยุคนี้เป็นยุคที่หลวงป๋าเห็นใจที่สุดเลย เห็นใจมากๆไม่ได้คิดอะไรอื่นเลย อยากจะให้เอาพระไปช่วยอธิษฐานจิตนี่เอาไปอธิษฐานจิตนะ เออใครทำบุญแล้วเอาไปอธิษฐานจิตบำรุงวัด เออหลวงพี่มหาสมัยช่วยบอกเขาด้วยนะว่าอันนี้ ปัจจัยเนี่ยบำรุงวัด นะบำรุงเท่าไหร่เดี๋ยวไปก็ไปคิด ไปคิดกันพยายามให้มัน พอโยมรับได้ นะพอปานกลางเพราะรู้อยู่ว่าโยมก็เงินเดือนเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน กันทั้งสิ้น โดยมาก แต่คนแก่ไม่มีเงินเดือนเขานะ ใช่ไหมถ้าคนแก่ใครมีเงินเดือนบ้างยกมือไม่มีเราเนาะ ไม่มีไม่เป็นไร นะลูกหลานก็ให้เท่าไหร่ก็เก็บไว้ใช้ก็แล้วกัน นะ แล้ว หลวงป๋าก็มีทางเลือกอย่างหนึ่งว่า แจกฟรี แจกฟรีอย่านึกว่า จิ๊บจ้อยนะโยมนะ นี่รุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายเนี่ย พระวัดนี้ยิ่งยิ่งยิ่งรุ่น ดีๆเนี่ย ในรุ่นหลังๆเนี่ย ยิ่งดีนะ เพราะอะไรเพราะมันรวมความดีทั้งหลายมาตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบัน เหมือนคน มันหลงผิดกันอ่ะ มันไปสร้างความเชื่อผิดๆบอกพระองค์นั้นต้องรุ่นหนึ่งก็แพงโอ้โหเป็นล้าน รุ่นสองรุ่นสามยังอ่อนกว่าหารู้ไหมไอ้รุ่นสุดท้ายที่ท่านทำมันเป็นรุ่นที่ ท่านมีประสบการณ์มากที่สุดจิตสูงที่สุด ไม่เข้าใจ นั่นละศักดิ์สิทธิ์ เอาง่ายๆว่าแหมพระหลวงพ่อวัดเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหเป็น อาจารย์ของโจรใหญ่จะรู้จักกี่คน ใครๆก็หารุ่นหนึ่ง โอ้โหหลวงป้าหลวงป๋านี่โชคดีจังได้รุ่นสุดท้าย <laughs> เขาเขียนเลยรุ่นสุดท้ายบอกเออนี่แหละเยี่ยมที่สุด แต่พอดีมันมีทั้งสองรุ่นแหละรุ่นหนึ่งกับรุ่นสุดท้าย ครูบาอาจารย์เก่าๆเราก็ไม่ทิ้งเขานะ หลวงป๋าก็นับถือเขา นับถือท่าน ดีๆทั้งนั้น แต่ว่าใหม่ๆที่ดีๆก็มีดูถูกไม่ได้หรอก ใช่ไหม นี่เป็นต้นก็เลยเล่าให้ฟัง ว่า จะอธิษฐานจิตไปอย่างเงี้ยไปจนสิ้นรุ่นของพวกเรา แล้วก็ขึ้นรุ่นใหม่ก็คือพระวิปัสสนาจารย์ สอนภาวนาด้วย สอนวิธีอธิษฐานจิตด้วยเดี๋ยวจะสอนไปตลอดอีกสิบสี่วัน ทำด้วยทีนี้พระ แล้วแต่ที่จำนวนเท่าไหร่มา เออเอานะ ก็ดี เมื่อเขาตั้งใจบริสุทธิ์ใจแล้วเขาอธิษฐานจิตมันได้ผลนะ เพราะฉะนั้นของเราแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเท่านี้นะเนื่องกันหมดเนื่องกันหมดพระวัดนี้ แต่นี่เอามาทำแล้วเนี่ยของเก่ามาทำเพิ่ม ของใหม่ก็ทำ ไม่ต้องกลัว ดีนะ ก็เลยเรียกว่า รุ่นเมตตามหาเมตตา มหาโภคยทรัพย์ มหาระงับเวรภัย จะเรียกว่ามหาปราบก็ได้แต่แหมมัน คำมันสูงไป เอาแค่ระงับเวรภัย แผ่เมตตามากๆเวรภัยมันระงับเอง เพราะเวรภัยมันอยู่ที่เรา โยมเข้าใจนะ เวรภัยมันอยู่ที่เรา เราคิดไม่ดีกับคนอื่นพูดไม่ดีกับคนอื่นทำไม่ดีกับคนอื่นมันสะท้อนมาถึงตัวเองหมด มันสะท้อนมาถึงตัวเองหมด เวรภัยมันเกิดจากตัวเรานั่นแหละก่อ พอมันไปมันไปกระทบกันนะแต่เผื่อไอ้คนเนี่ยมันมี นิสัยแบบเดียวกันเมื่อกระทบกันไปกระทบกันมาเป็นแบบเดียวกันเลยทีเนี้ย ยุ่งแล้วสิทีเนี้ย เหมือนสาดน้ำใส่กันนะเปียกทั้งคู่ ชั้นไหนชั้นนั้นในเรื่องเวรภัย เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยแผ่เมตตาเยอะๆพอใจมันดีแล้วอธิษฐานจิตมันก็ดีดิ ใช่ไหมมาเจริญภาวนาใจสงบแล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆดี เข้าใจไหม เอาใครไม่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องยกมืออยู่เฉยๆนะ เออที่ว่าพระมีน้อยนี่จะเปิดให้ ทำบุญเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะบอกให้นะตอนนี้ยังไม่บอกเพราะว่าต้องไปปรึกษากันก่อนแต่ว่าอันนี้จะอธิษฐานจิตเสร็จสิ้นวันที่ยี่สิบแปดพฤษภานี่แหละ เอาอธิษฐานเสร็จตรงนี้แหละแล้วก็ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเอาเจริญสุขพากันไปหลับไปนอนไม่ต้องคุยกันมากนะอ่าไป